สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ฟุตบอล ลีกหลักๆอยู่กันครบเลยนะครับแล้วก็มี สี่ใน ห้า ลีกที่มีบิ๊กแมตช์นะครับ บิ๊กแมตช์ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษเป็นศึกแดงเดือดนะครับ ลาลิก้าของสเปนก็เป็นเอลคลาซิโก กาโชเซียของอิตาลีก็มีคู่ยูเว่กับอินเตอร์ ลีกเอิง มีคู่เปเชกับ โอลิมปิกมาร์เซย นะครับก็ ติดตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับโดย ศึกแดงเดือดที่อังกฤษ แมนยูเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ ฟรีทีวีช่องสามสิบหกถ่ายทอดสดให้ชมด้วยวันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ฟอร์มนั้นสวนทางกันนะครับ แมนยูของโซชาก็ไม่ชนะมาสามนัดติดต่อกัน ในลีกนะครับยังดีที่ล่าสุดใน ยู ซี แอล ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เอาชนะ คู่แข่งอย่างอตแลนตาได้โดยโรนัลโดก็ยังเป็นฮีโร่ เป็นคนสำคัญของทีม นะครับเจอกันเมื่อปีที่แล้วสามนัด ในลีกสองนะครับลิเวอร์พูลบุกมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสี่ต่อสอง เล่นที่แอนฟิลด์เสมอศูนย์ศูนย์ มีเกม เอฟ เอ คัพแมนยูชนะสามต่อสอง ลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวใน พรีเมียร์ลีกที่ยังไม่แพ้ใครนะครับจากแปดนัดมี สิบแปดคะแนนแต่ว่าโอกาสที่จะขึ้นเป็นจ่าฝูงนั้น ไม่มีแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้เชลซีถล่มนอริชเจ็ดต่อศูนย์นะครับก็เป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆต่อไป แมนยูก็ แปดนัดมีสิบสี่คะแนนลิเวอร์พูลมีหน้าที่ที่จะต้องยึดอันดับสองเอาไว้ได้นะครับ เพราะมันอย่างนั้นนี่ โดนแมนซิตี้แซงเลยนะครับเมื่อคืนนี้แมนซิตี้ก็เอาชนะคู่แข่งได้ด้วยชนะไบรตัน เวลานี้ลิเวอร์พูลก็ มาเป็นที่สาม นะครับต้องกลับไปเป็นที่สองให้ได้เกมน่าจะออกเบียดเบียดสูสี แมนยูจะไม่มีวารานนะครับกองหลังที่ เล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสแล้วมีอาการบาดเจ็บ ส่วนลิเวอร์พูลก็ไม่มีเตียโก้ แต่ว่าฟอร์มแนวรุกนั้นสามประสานนั้นร้อนแรงเหลือเกินโดยเฉพาะซาร่านั้นถูกจัดให้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกในชั่วโมงนี้นะครับ ก็เลยมองไปที่เกมของลิเวอร์พูลแม้จะมาเยือนแต่ว่ามีแต้มครับ คล็อปน่าจะมี วิธีนะครับที่จะ ให้ทีมมีคะแนนโดยเฉพาะสามคะแนนนี่ ก็มีโอกาสเป็นไปได้มองไปที่ โอกาสเสมอมีนะครับแต่ว่าถ้าเลือกทีมชนะมองไปที่ ลิเวอร์พูลครับ เฉือนชนะด้วยผลต่างหนึ่งประตู สำหรับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจแอดดี้วิทยศักดิ์รวมทั้ง ไลน์ แอดแอดไปที่ แปด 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 เอ ดี ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ